ไม่ได้ดื่มสุราเลย ไม่ได้ดื่มสุราเลย เป็นมะเร็งตับได้อย่างไร แน่นอนค่ะ หลายคนพอพูดถึงมะเร็งตับก็จะนึกถึงอะไรคะ คนที่ดื่มสุรามากมาย แต่พี่ปลาบอกเลยว่า มะเร็งตับส่วนหนึ่งในคนที่ไม่ดื่มสุรา เกิดจากอะไร เกิดจากภาวะที่เรามีอะไรคะ ไขมันนะคะไปพอกที่ตับ ทำให้ตับทำงานได้ไม่ดี เซลล์ตับก็มีอาการผิดปกติค่ะ และแน่นอน เมื่อเซลล์ตับมีอาการผิดปกติ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ การทำงานของตับก็จะไม่ดี และพอเกิดขึ้นอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆ เซลล์ของตับก็จะเกิดความผิดปกติขึ้น และนี่คือสาเหตุที่ทำให้เป็นมะเร็งตับโดยที่ไม่ได้ดื่มสุราเลย วันนี้คุณเช็คสุขภาพของคุณเองหรือยังคะ อย่าลืมค่ะ สังเกตอาการและก็ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพประจำปี เพราะชีวิตของเรามีค่าค่ะ สุขภาพไม่ดีเป็นรูรั่วของเงินออม เชื่อพี่ปลานะคะ